สบายดีปะลุงสบายดีสุขุทุกคนสมองสุบอนสบายดี เอฟ ซี ที่หักแพงพบพอกันอีกแล้วปะลุงเอ้ยกับซ่อมของคนบรรณาในบรรยากาศ
สบายดี พี่น้องสบายดี
ตอนเที่ยงปะลุงเอ้ย มาเริ่มกินข้าวกันเลยบานนี้ปะลุง
เออแต่ที่เอาลูกนี่ตีไปมือ
อาหารของเฮามีหยังแหน่ แกงหน่อไม้ปะลุงเอ้ย นานเลยเนาะที่บ่ได้กินแกงหน่อไม้สบักอือปะลุง
สบายดีป่าลุง
น้องจักรจันทร์ ยายบุญรอดแล้วกับน้องมวยกับผู้แลปะลุงเอ้ย ส่วนน้องมวยเพิ่นเนาะ
สบายดีป่าลุง
ก็คือสิ
ตามเคยตั้งเลย
เอาลูกปะลุงเอ้ยตามเคยเพิ่น ลูกชายก็บ่ค่อยอยู่ มาเริ่มกินข้าวกันเลยปะลุงเฮาบ้านนี่ แกงหน่อไม้เนาะ
แกงใหม่สมักอื้อพี่น้อง
แกงหน่อไม้ใส่หมักอื้อว่าซั่น
อยู่จ้างบ่
กินกันเลยปะลุง
พอดีน้องมวย
เป็นจังใด แซ่บๆปะลุงเอ้ย
ลมยาวกี่ได้
นานๆเนาะที่บ่ได้กินโดนเลยแกงหน่อไม้ หน่อไม้สดโอ้ยซุมื้อนี้หาบ่ได้ดอก บ่แม่นสิหากันได้ง่ายปะลุงหน่อไม้ก็ได้ ยายบุญรอดไปเบิดมื้อมื้อนี้ก็ได้แต่ก็บ่ได้
อ้าตัวเฮ็ดหูหนู อืม อืม
เฮ้ย น้องหมวยนี่คือสิบ่ได้กินตามเคยเพิ่นดอกปะลุงเอ้ย
ตัดออกให้แน่นะ ตัดออกให้แน่
เดี๋ยวลูกแม่สีให้
สบายดีปะลุงสบายดี มากินข้าวนำกันปะลุงเอ้ยแกงหน่อไม้
เอาไปก่อน
อื
มันเย็นก็ลูกไม่ห่อนเด้
ม
คนนี้นะขี้ดื้อ
ดูเขาไว้แน่ น้ำมันกับ
แซ่บปะลุงเอ้ย
อิ่มบ่ลูก
เก่า
ต้องแม่ไปเอาใหม่
ลูกอ่ะ
แกงหน่อไม้บ้านเฮา
กินบ่แล้วลูกบ่สีกระดำขาตา เอาน้องเนี่ยตีกินกับข้าวเด้อลูกเด้ออย่างอ้วนเด้อ
แม่ระบอกกระชัง
แกงบัด
อุ้มมาดีๆเออ
แกงใส่หมักอื้อปะลุงเอ้ย
ปูเอาไปปู
น่ะกระชังอ่ะ
ลูกชายก็ให้เขาลูกชายบ้าน
เลย
เอากระถางสีขาวนะลูก
กวบกวบไม่เอาอะไรเติม
ล้างมือเด้อลูกเด้อ
ปลาไม่ปลา
เต็ม อืม
มันเหรอ ไม่ลูกชายให้
เอาน้องนะติ
ว่าจะได้ลูก หืม
เคยเด้ผมเคยลูกมากินข้าวนำ
เพิ่นว่าอยากกินโอเคเพิ่นว่า น้องไว้เอ้ย
โอเค
พูด โอ้ไปให้ลูกไปให้เหรอ ฮ้อนบ่
อ่า
ฮ้อน
นาตี้เขาลูก
อันนั้นลูกอ่ะนอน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 
มันอื้อนี่มันอันนี้
อันนอนลูกนอน อันแน่อันแน่ อันนอนละ
ฮ้อนได้นี่
บ้านเฮาก็อากาศร้อนร้อนปะลุงเอ้ย
เฮ้อลูก คุณดุย คุณดุยคุณดุยว่าว่าสิเป็นพระออมเด้อ อุ้ยอุ้ย
เปียกบ่มวย
อุ้ยอุ้ยเหี่ยว เออลูกเหี่ยว
มันพ่อดอกคุณจังหัน
เพิ่นนี่ยังขี้ดื้อเท่เท่ เออมามามา
มื้อแรงนี่สิไปสอนกุ้งมื้อแรง
มามาเอาก่อนว้าวกุ้งบักหลายยังก็เหี่ยวลงเหี่ยวลงมาลูก กุ้งจะคือเหี่ยวแท้อันนี้ เห็ดนั่นนี่วะ เห็ดนั่นนี่วะ ตั้งแต่กระแตนเลย ไรดอกไรหรอ
อืมเอาลูก
คนขี้ดื้อกระแตกกระแตน
ลืมไปผักขาวมาใส่ลูกเอ้ย
คนขี้ดื้อกระแตกกระแตน
บ่
อ่ะดูอ่ะ
มักอื้อปะลุง
เอานะที่ เผาลูกหล่ะนัตตี้ อืมเอากินเลยลูก
กี่แกงทำไมเชิญ
เฮ็ดกับกินลูกมันจะใหญ่ไว้ไปเลยอย่าเห็นแน่นะลูกมันดื้อ
เงินยังบ่มาอยู่บ่
ไปป้าไม่ใช่ฮะ ตัวได้ลูก นี่
มันบ่เฮ็ดไม่เลย
เอาเขามือเลื่อนคือกัน เดี๋ยวป้าลูกจานเอาเขามือเลื่อน
บ่รู้กัน
บุ่มเอาลูกเอามือเลื่อน นี่มันนั่นนี่แหละ
แล้วสุ่มแล้วฮะนั่ง
เออเอากระสุ่มนะลูก นัตตี้เขานี่ นายนัตตี้ที่เป็นกระเพาะลูก อืม
ฮะเอาบ่
อืม
กินหนึ่ง เพิ่นอยากลองไปลงแล้ว
น้องจันอิ่มเขาแล้วลูก ลูกใส่โรงเรียนก็จะได้เขาเลยแหละ
อันนี้ปะลุง
นั่งพัก
อันนี้คือเป็นน้ำพักของยายบุญรอดเพิ่นเฮ็ดมาสองวันเลย แซ่บเลย
โรงเรียนนั่งเขาจะโมงลูก ไม่ยอมเลิกสองโมงลูกแม่ป้าแต่เถื่อสามโมงยังบ่เลิก
อาจารย์ ตะกี้เราเลิกสองโมงแล้วนะ อันอาจารย์ เลิกสอง
เลิกสองโมงกับบ่ไปกะยามันสองโมงไปอ่ะ เนาะ แม่หาลูก ลืมเอาเขียดมาทำมาใส่ ตายบักลายนะ หนังลงดีๆลูก เขากินแล้วไปยำเขาให้มาลูก
ไปเอาก็ที่ไหนอยู่ไหน
ท่านแต่โรงเรียนสองโมงไป ไปก็ได้
บ่ทันดอก
บ่ายโมงครึ่งเขาเขา สี่โมงเขาเลิก
สี่โมงครึ่ง
อืม
เบิ่งนั่งก็คือนั่งสิบ่อยากไปนะปานใดนะมื้อนี้
อืม
บอกให้นั่งอาบน้ำแต่เฮิงนั่งก็บ่ไปอาบ
เฮ้ย ไปกินข้าวซะเฮ้ย กินบ่
แม่บอกตั้งแต่มา
มาเบิ่งกันเลยปะลุงเอ้ยบาดนี้ ย่องบักอือเนาะ ส่วนน้องมวยก็อยู่พู้นแหละ ตามเคยของเพิ่น ไปได้น้องแคนแซ่บบ่
แซ่บ
เอาม่วนๆนะที่ลูกแซ่บจ้ะ ดินที่ดินมอมแมมพี่น้องเอ้ย
มาจากที่ไก่
จะหน่อยจะแซ่บเพิ่นตามหน้า
มากินกันต่อกันปะลุงกินต่อกันเลยบาดนี้ พ่อแม่น้องไข่ดาวเพิ่นก็บ่อยู่ปะลุงเอ้ยคันคันแม่นเพิ่นอยู่ก็สิเอิ้นเพิ่นมากินนำอยู่มื้อนี้ เพิ่นไปกับผัวเพิ่นเนาะไปหาอั่น
ไข่มดแดง
แหย่ไข่มดแดงปะลุงเอ้ยแหย่มาขายเพิ่นว่า เพราะว่า ในบ้านเพิ่นมาสั่งแต่เช้า อยากได้ไข่มดแดงเพิ่นสิเอาขึ้นนั่นไปเวียงให้ลูกชายเพิ่นว่าซั่น
คนละโลสองร้อยบ่
เพิ่นให้แหย่ให้เพิ่นก็เลย ไปแหย่แหย่ว่าบ่มีแป้งปะลุงเพิ่นว่าบ่มีแป้ง ก็เลยบ่าวขวัญเลยคิดชวดว่าน้องหมวยเพิ่นเฮ็ดขนมช่วงนั้นเนาะเฮ็ดขนมแล้วเพิ่นบ่ได้ใส่แป้งเราก็เลยเอาแป้งไปให้เพิ่น แป้งเฮ็ดขนมหั้นแหละแป้งข้าวเหนียวแหละปะลุงเอ้ย ไปให้เพิ่นทากระบุงกระตาเพิ่นว่าคันแม่นทากระตากะหยังน่ะ หมุดมันสิบ่บ่บ่อั่นครบปะลุงหมุดแดงหมุดส้มหั้นแหละ ก็เลยให้เพิ่นไปลองเบิ่งว่ามันสิได้ผลหรือบ่ บ่แม่นมาหน้าบูดหน้าเบี้ยวมาก็ผู้จักก็ยังบ่รู้ พอมาฮอดนี้ก็สมมาพาควรแหละปะลุงบ่ควรก็สิลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้จั่งใดก็พ้อกันโอกาสหน้าเนาะปะลุงเนาะสบายด
สบายดี
ี